สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแก้ภาษาต่างดาวนะครับ คือเป็นภาษาแบบไม่รู้เรื่องภาษามนุษย์ต่างดาว ภาษางีงงอภาษาตัวหนอนนะครับอ่าอย่างสมมติว่าเราลง Windows ใหม่ใช่ไหมครับ เราแค่ลงแค่ได C นะครับ แต่ได D ได E เราไม่ได้ลง แล้วทีนี้พอเราไปเปิด Microsoft Word หรือเปิด Notepad ขึ้นมาแล้วเราเปิดขึ้นมาเนี่ย ผมให้ดูตัวอย่างนะครับ นี่เป็นภาษาตัวหนอนเลยไม่รู้เรื่องเลย แล้วเราจะแก้ยังไงครับ อ่า ไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เรากดพับลงไปก่อน แล้วเราเข้าเข้ามาที่ Control Panel นะครับ เราก็กดตรงนี้นะครับ Clock and Language and Region เนี่ยครับ แล้วก็กดที่ตรงนี้นะครับ นี่สำหรับใครที่ไม่เป็นเมนูเหมือนผมนะครับ ปรับตรงนี้นี่ ปรับตรงนี้ ตรงนี้ได้เลยครับ ก็กดเข้าไป กดตามผมเลยนะครับ กดตรงนี้ อ่า แล้วทีนี้ดูตรง location นะครับ เราเลือกเป็น Thailand นะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่กดตรงนี้ Change System Location จากเดิมมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ English United States เราต้องเปลี่ยนเป็นภาษาไทยครับ อ่า เราก็เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ เรากดโอเค แล้วเราก็กด Restart Now ครับ เดี๋ยวผมกด pause ไว้ก่อน โอเคเนาะ เดี๋ยวพอมัน restart เสร็จแล้วผมมาให้ดูผลลัพธ์นะครับ อ่า สวัสดีครับ เราก็ restart เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูการตั้งค่าเป็นไปตามอย่างที่เราตั้งค่าไว้หรือเปล่า นี่เป็นภาษาไทยนะครับ ไทย Home Location Thailand ส่วนนี้ก็เป็น Thailand นะครับ แล้วก็มาดูไฟล์ที่มันเป็นภาษาไทย เอ้ย ไฟล์ที่มันเป็นภาษาฟังไม่รู้เรื่องนะครับ อืม นี่ครับ เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว นี่ โอเค ก็ ขอจบการตั้งค่าเป็นจากภาษาต่างดาวเป็นภาษาไทยเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ผมก็จะเอา ผมก็จะทำคลิปแก้ปัญหาในการใช้ Windows ต่างๆ มาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ หรืออยากจะให้ช่วยแก้ปัญหาอะไรตรงไหนก็โพสต์มาได้เลย เดี๋ยวผมจะหาเวลาว่างมาสอนวิธีแก้นะครับ ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ